มาเจ้าวันนี้เราจะมาย่างน้ำพริกอ่องกันค่ะ วัตถุดิบของเรามีบะเขือส้ม น้ำพริก แล้วก็หมูบดนะคะ สิ่งที่ขาดบ่ได้
นั่นก็คือผงอร่อยเชฟน็อต
เจ้าทุกคนขั้นตอนแรกซอยบะเขือส้มไปเลยค่ะ น้ำพริกอ่องมันก็ต้องมีบะเขือส้มนะคะ ทุกคนชอบนักชอบน้อยก็ใส่เข้าไปเลยเจ้าทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ตั้งกระทะเจ้าใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันฮอดแล้วเราก็กลนเหียน้อยหนึ่งเป็นเจิงเนาะแล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปเจ้าทุกคนสำหรับน้ำพริกนี่นะคะ เราบ่ได้ตำเองนะคะบะมีสูตรนะเจ้าทุกคนใส่หมูบดลงไปขั้นตอนต่อไปนะคะกลนหมูไปเลยจ้าบ่ต้องกลัวมันเจ็บนะคะกลนแห้งๆเจ้าทุกคนพอหมูเริ่มโอเคแล้วแล้วก็เอาบะเขือส้มที่เฮาซอยตะกี้นะคะ เทลงไปเลยเจ้า จากนั้นก็กลนค่ะ ตั้งไฟทิ้งไว้นะเจ้าจนบะเขือส้มมันเปื่อยค่ะ หลังจากนั้น
เราก็ใส่ไปเลยจ้า ผงอร่อยเชฟน็อตเจ้า
ใส่นักใส่น้อยก็ใส่ตามชอบไปเลยนะคะ ของมินเน้นอร่อยเน้นความนัวก็ใส่ไปเลยเจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะทุกคนกลนฮื้อเข้ากันนะเจ้า
เสร็จ
แล้วเจ้าน้ำพริกอ่องของเฮาเป็นไดล่ะน่ากินเวอร์ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้ชิมนะจ้า นั่นก็คือน้อง จี เอ็ม เจ้า วันนี้เลิกโรงเรียนมาแล้วก็แค่อยากกินน้ำพริกอ่องเราก็เลยจัดฮื้อไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะผงอร่อยเชฟน็อต
เปิ้นมีโปรโมชั่นซื้อสี่แถมหนึ่งสามารถไปสั่งซื้อได้ตีเพจเชฟน็อตผงปรุงรสเชฟน็อตอร่อยถูกใจใช้ได้ทุกเมนู บอกเลยว่าอร่อยจริง confirm จากน้อง จี เอ็ม เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ